ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็ มาออกยาปูครับมื้อนี้ ยาปู ออกรถเกี่ยว สื่อต่อพีครับ แต่ก็ต้องมาบอกเพิ่นเปลี่ยนเจ้าของแล้ว
เป็นเจ้าของใหม่แต่กี้เป็นของ
นี่มึงยังอยากผากนะเขาอยู่
เมื่อกี้เป็นของพีครับ
ของสุวิทย์
เราออกกระบอกน้ำบัดนี้
ครับมื้อนี้ก็ วันที่สิบหกพอดีพี่น้องวันที่สิบหกเด้อสิ จังใดมื้อนี้
พ่อเฮ็ด
สิเห็นเลขเห็นหยังเห็นเบอร์บ่มื้อนี้
มันมันออก
ของเส้นไหว้ก็มี หลายอย่างตามประเพณีที่เพิ่นเคยเห็นเนาะครับ มีข้าวมีกล้วยมีขนมหวานมีหัวหมูครับ
ไหนอ่ะ
ศาลปู่ตาบ้านเฮาครับ ปู่ย่าตายายเพิ่น
สาคนที่แม่ตียังลงไปผม
ผมรักษาลูกหลานเด้อลูกหลานออกรถเกี่ยวปีนี้ก็ยายเสียหลาย
ส่งให้มา
นี่ครับ
รถมันออกขาทางทางไม่เขา
พี่น้องว่ามีหลายดอกมีซ้ำนี่ละนับได้
บอกของกลุ่มกว่า
มันเห็นเหรอเดี๋ยวคือหันหลัง จะหันหลังให้กัน
อายุ
หันหลัง
พรศักดิ์สองแสน
ถามบางคนนี่ถ้าคุณพลาดตัวไหน
คันอยู่แดหกสิบปีกับอยู่แดใกล้หกสิบปี ไม่ไปไงแล้วก็ห้องนี้นั่นหัวกลางมานี่
อย่าไปว่าอย่าบอกมันว่า
มันเอาห้องนี้แหละมันนี้เหลือ
เมียเขา
นี่เพิ่นกำลังโซเหลกัน
จักข้อมูล
ตามภาษาพี่น้อง
เป็นว่ากันไปผมก็สั่นมือคือ
ตอนนี้ก็บ่ได้เขาโคเขาปลาด้วยค่ะพี่น้องกรรณิกา ชาแนลพามาออกย่ำปูอีกแล้วค่ะ เพราะว่าสิลงเกี่ยวเขาเนาะค่ะ บาวสุวิทย์เพิ่นก็ได้ซื้อรถเกี่ยวต่อจากพี่สาวเนาะค่ะเพิ่นปล่อยต่อ ก็ สิบ่เอาก็จักจังไดเพราะว่าเฮ็ดมาสิบกว่าปีแล้วค่ะก็เลย ก็เลยเอาต่อจากพี่สาวเนาะค่ะก็เลยมา ออกย่ำปูเพิ่นมาเปลี่ยนเจ้าของแล้วเนาะจ้ะ
มาจับเสาประเทศงูกัน
ว้าย
เห็นหรอค่ะบ่ บาวสุวิทย์ บาวสุวิทย์ก็ไปหาเหรียญนั่น หลอกขาบงู นี่แหละค่ะนั่ง
เออวันนี้
มากับพี่กับน้องมีซ้ำนี่แหละค่ะ
หมอนี่จักเบิ่งอีหยังเว้ย
มาเราเห็นบ่ล่ะ
พี่น้องออมแอมแถวเฮือนเนาะค่ะบ่ได้บอกหมด
บอกมานั่งแล้วก็มาให้ เฮ็ดบัดนี้ โม่มาแล้วหอดของโม่
เออลูกหลานได้มาหอนมาถึงแล้วเด้ออีพ่อปู่ผสมรักษาให้อยู่ดีมีแห้ง เกี่ยวเขาก็ให้โศกให้หมานให้ได้หลายๆตลอดปลอดภัยอย่าเป็นอหยังเด้อ
แก่หรอ
ให้ลาบลื่นลาบลื่นให้ลาบลื่น ให้ได้มีคัดมีของ
มามา
เด้อสาธุ
มาที่มาเบิ่งนี่แหละไว้ว่าบ่เคยที่นี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอามือเขาไปบ่ายมันดอกหน่วย
ใส่หน่อย
บัดเลย
ใส่หน่อย
บ่มีอะไรกินกูจัง
พี่น้องสำหรับผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคเด้อค่ะ
ของเสื้อปี
รุ่นรุ่นค่ะมื้อนี้วันที่สิบหกค่ะพี่น้อง ตั้งงานแล้วให้โศกให้หมาแล้วค่ะ
นี่เรา
เอาพญานาคไปเป๊ะ
ตอนนี้เดินทางมาได้ถึง สองโต๊ะแล้วค่ะ แต่ว่าท่านได้เห็นสัตว์
ลงสระไปเลย
แม่ไหมหลง
น้องเริ่มเผยให้เซ็ตให้เห็นให้ชัดแล้วค่ะ
สองบน
นี่เลขนะเลขหาตัวไหนเป็น
สอง
มามามา
เนี่ยนะ
เสียงโชคเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งเอา
พี่เขาบอกไม่ถูกเจ้าไปเบิ่งหัวหมู
ตั้งหาได้โศกให้มาแล้ว
ก็รับไปคนละทาง
เด้อ
เออ ให้ถูก
ใครที่รักเสี่ยงโชคนะคะ วันนี้หวยออกเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวก็สองสี่
เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อ
ทั้งพี่คนทั้งพี่
ให้เฮา
เอาเด้อพาย
ว่าจะไหนว่าจะไหน
เออผูกว่าจะได้ก็ว่าแหละเนาะ
ตรงนี้เดี๋ยวเขามาเยอะคน
ไม่เขาจับเขาไม่เขาจับเดี๋ยวแม่เขาไม่เขาจับเออของแม่เขาจับมีของเราเบิดจ่อยมาเทบ่มีมาเทบ่พี่เท
แต่เขาว่าเอามาเบิ่งเลย
มาเบิ่งเหล็กเนาะ
น้ำเลขอากาศเข้ามาแล้วเลขสองสามสี่
อันนี้ของแม่เขาจับได้นี่ของแม่เขาจับ
ไอ้นี่ได้ถูกนะ
สี่สองสาม เหล็กเลี่ยง
มัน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 
เจ็ดจะล้ออีพอให้โชคให้หมานเด้อมื้อนี้ สิ่งทุกอย่างให้มีแต่แนวกล้วย
รอสักครู่
มันได้น้อย นี่มันได้น้อย
ตั้งมาหมดก็ใส่หมด
เออ
คนแล้วก็คนขับรถคือเก่า
มาถึงเหล็กหน้าจ้ามาออกอีกแล้วในเงินมือนี่โอ๊ย
โอ้ย มันปวดร้อน
มาเด้อถ้าได้รถใหม่มันบ่
กูก็ทีตัวเขาจะว่า
เราก็ถ้าใหม่ไม่พี่เราอยู่ใหม่เป็น
มาอยู่นะเจ้าของละเด้อเตี่ยเด้อ
ครับตอนนี้ก็ผูกแขนเดินฝันเป็นกำลังใจให้เนาะครับ ส่วน
เสื้อเฮ็ดคือเก่าตัวกัน
เอาแล้วคือเก่า
ให้อยู่ดีมีแห้ง ทุกคนทุกคนเด้อพี่น้อง
กาเฮ็ดไม่ยิ่งกา
เฮ็ด
หมาน้ำกันเด้อมื้อนี้
เฮ็ด
มันมัน
เฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ดปัว
เฮ้ยพี่เราจองมาสอง
อีเฮ็ดปัว
กินหมด
เฮ็ดเฮ็ดหมอนมาเพราะว่าเคยไปบ่เทื่อไปในเขาเลย
นี่ เขาอย่านางงอก เฮ็ดยังไงไปหยัง
เดี๋ยวไปนำลูกโป่งอีก
จอบของคือ
ก็จะได้เดินทางกลับแล้วค่ะพี่น้องได้เอาอัน
พ่อมือไปวัน
หัวหมูไปย่างสู่พี่น้องกินค่ะบัดที่นี่
อยู่ไปบ่
เย่เย่เย่ป่วยบ่มาเพิ่นหานบอก
เยอะอย่าไปอยู่กับ
ป่วยป่วยก่อนสิพาพอก่อนไปบัด
อย่าป่วยบ่ได้ยานได้อย่าป่วย
อย่างไฟเขาคนแล้วเป็นเมียก็เป็นพี่หลองเนาะ
พี่น้องย่างหมูสู่พี่น้องกินค่ะนี่ เป็นตาแสบนะคะย่างหัวหมูเด้อบัดที่นี่กลับมาย่างหัวหมูสู่พี่สู่น้องกินค่ะ หลังจากที่กลับมาหอดจากย่ำปูเนาะค่ะ กินหลายๆคนแป๊บเดียวก็เมิดแล้วค่ะนี่ มาเด้อพี่เจยมาเด้อ กินหัวหมูน้ำกัน
ตอนนี้ผูกรถแล้วครับ เชิญพี่น้องผูกน้ำกันเด้อผู้ใด เอฟ ซี กับแฟนครับ ผูกในกันครับ ผูกสุผู้สุคนนะครับครับ ขอบคุณครับ
คนแรกแน่
ครับผม
คนแรกแน่แน่มีแต่ยาได้เขามาได้ แมนโย หน้าลง
ก็ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้
ข้อย่อเยยในเราเว้ย
หลังจากหาเฮ็ดมากก็บ่ได้เฮ็ดหยังต่อไปก็เกี่ยวเขาพี่น้อง
นะเขาได้เกี่ยวได้มาแล้วใครวะ ใครแล้วสะหูนัน
มาเงินแล้วนี่เขาปูไว้แล้ว
ใครสะหูนัน
หมอนี่สิขึ้นเกี่ยวเหรอ
มันมัน
เอาคาเบียร์
ขาเบี้ยตัว
เป็น
มาบ่ท่านหมู มีแต่เนาะไข่โศกไข่หมาน เออ สองคน อ้าวผูกน้ำกลนหมูกระไดดอกหมานหมานค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมมือนี้ก็สำนีแล้วเนาะค่ะทำตามประเพณีของบ้านเฮาเนาะค่ะออกรถออกเรือมากก็ต้องผูกเอาโศกเอาใส่เอาเลิก เอาหมาน ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เนาะค่ะ
เออ
และก็อย่าลืมกดไลค์
ดีใจน้ำเด้อได้รถแล้วกะขอให้ลำลำรวยๆเด้อบ่นี้ รถลากะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ